สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่122ข้อ1ถึงข้อที่9นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าชื่นชมยินดีเมื่อไปยังเยรูซาเล็มนะครับในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่าข้าพเจ้ายินดีเมื่อเขากล่าวแก่ข้าพเจ้าว่าให้เราไปยังพระนิเวศของพระเจ้าเถิดเยรูซาเล็มเอ๋ยเท้าของพวกเจ้ากำลังยืนอยู่ภายใต้ประตูกำแพงของเธอเยรูซาเล็มเอ๋ยเขาสร้างไว้เป็นนครซึ่งประสานแน่นไว้ด้วยกันเป็นที่ที่บรรดาเผ่าต่างๆขึ้นไปคือบรรดาเผ่าของพระเจ้าดังที่ได้กำหนดไว้ให้แก่อิสราเอลให้ถวายโมทนาแก่พระนามของพระเจ้าพระที่นั่งสำหรับการพิพากษาได้ตั้งอยู่ที่นั่นคือพระที่นั่งของพระราชวังดาวิดจงอธิษฐานขอสันติภาพให้เยรูซาเล็มว่าขอบรรดาผู้ที่รักเธอจงจำเริญขอสันติภาพจงมีภายในกำแพงของเธอและให้ความปลอดภัยอยู่ภายในวังของเธอเพื่อเห็นแก่พี่น้องและมิตรสหายข้าพเจ้าพูดว่าสันติภาพจงมีอยู่ภายในเธอเพื่อเห็นแก่พระนิเวศของพระเจ้าข้าพเจ้าจะหาความดีให้เธอจากพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงขณะที่พวกเขากำลังเดินทางไปเยรูซาเล็มเพื่อจะไปเฉลิมฉลองเทศกาลซึ่งไม่ได้บอกว่าเทศกาลไหนนะครับแต่ในการไปเฉลิมฉลองนั่นเองเมื่อเขาเดินทางเข้ามาเขามีความรู้สึกอย่างไรต่อการมาเยรูซาเล็มเหมือนกันเมื่อเราเองมาอย่างนิเวศของพระเจ้าเรามีความรู้สึกอย่างไรในแต่ละสัปดาห์อันที่หนึ่งครับก็รู้ว่าเรารู้ว่าที่ที่นั่นคือที่ที่พระเจ้าประทับอยู่ด้วยในข้อที่1บอกว่าพระนิเวศกล่าวถึง2ครั้งด้วยกันนะครับในตอนนี้ข้อที่1กับข้อที่9คำว่านิเวศกล่าวถึง2ครั้งด้วยกันหมายถึงบ้าน มันจะเป็นที่ที่พระเจ้าประทับอยู่ด้วยเป็นบ้านของพระเจ้าคำกริยาข้อที่2บอกว่ากำลังยืนอยู่ภายในประตูกำแพงเมืองของเยรูซาเล็มคำว่ายืนในที่นี้มันไม่ได้บอกกริยาว่าเป็นอยู่ในรูปไหนแต่บางฉบับนั้นใช้ภาษาก็คือยืนมาตั้งนานแล้วและยังยืนอยู่ต่อไปคำกริยาของบางเล่มก็ใช้คำว่าจะยืนอยู่ที่นั่นแต่นั้นเองไม่ว่ายังไงก็ตามครับเรายืนมานานแล้วหรือยังไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปยืนเมื่อคนตั้งใจจะเข้าไปก็จะได้รับพระพรจากพระเจ้าแน่นอนและในข้อที่3ได้พูดถึงว่าเยรูซาเล็มนั้นสร้างนครไว้ประสานกันแน่นซึ่งหมายถึงว่าได้ออกแบบอย่างงดงามแข็งแรงนะครับ เหมาะกับเป็นที่ประทับของพระเจ้าวันนี้เมื่อเราเองนมัสการพระเจ้าเราจะสัมผัสถึงบรรยากาศของความรักความผูกพันที่เกิดขึ้นภายในคริสตจักรของพระเจ้านะครับเพราะว่าพระเจ้าประทับอยู่ด้วยในที่ที่เต็มไปด้วยความรักที่ที่มีความเกลียดชังพระเจ้าไม่อยู่ด้วยครับอันที่2ครับรู้ว่าที่ที่นั่นคือที่ร่วมนมัสการพระเจ้าร่วมกันข้อ4บอกว่าให้บรรดาเผ่าต่างๆขึ้นไปคือบรรดาเผ่าของพระเจ้าดังที่กำหนดไว้ เพื่อถวายโมทนาแก่พระนามของพระเจ้าที่เยรูซาเล็มเป็นที่มารวมกันเพื่อนมัสการพระเจ้าเรามีความแตกต่างกันเผ่าต่างๆเรามีความแตกต่างกันด้าน หลายๆเรื่องครับแต่เรามารวมตัวกันนมัสการพระเจ้านะครับอันที่3ครับที่ที่เยรูซาเล็มหรือนิเวศของพระเจ้านั้นเรารู้ว่าที่นั่นมีความยุติธรรมข้อที่5บอกว่าพระที่นั่งสำหรับการพิพากษาได้ตั้งอยู่ที่นั่นคือพระที่นั่งของราชวงศ์ดาวิดซึ่งหมายถึงว่าคริสตจักรจะต้องสำแดงความไม่ลำเอียงคริสตจักรจะต้องเป็นที่ที่จะต้องยุติธรรมครับเพราะที่นั่นเป็นที่ที่พระเจ้าทรงใช้พิพากษา นะครับอันที่4คือที่ที่นั่นคือที่จะอธิษฐานขอสันติภาพตัวนี้ได้บอกว่าขอสันติภาพถึง3ครั้งด้วยกันนะครับบอกว่าในข้อที่6ขอสันติภาพเยรูซาเล็มข้อที่7ขอสันติภาพจงมีภายในกำแพงเมืองข้อที่8บอกว่าสันติภาพจงมีอยู่ภายในเธอซึ่งเป็นคำอธิษฐานถึง3ข้อด้วยกันนะครับอธิษฐานขออะไรครับขอสันติภาพเกิดขึ้นดังนั้นเองในจุดนี้นะครับคำว่าสันติภาพนั้นหมายถึงสันติสุขความสงบความเจริญรุ่งเรืองและความมั่งคั่งที่ที่ของพระเจ้าเป็นที่ที่อธิษฐานขอพระองค์ดังนั้นเองเมื่อเราเข้ามาอย่างคริสตจักรของพระเจ้าที่ที่นั่นควรจะเป็นที่ที่เป็นแหล่งแห่งพระพรเป็นเวลาที่เราอธิษฐานร่วมกันเพื่อจะอวยพรเหนือสำหรับคริสตจักรของพระองค์สำหรับพี่น้องของเราที่ได้เดินทางเข้ามาเยรูซาเล็มเดินทางก็อย่างนิเวศของพระเจ้า อิสราเอลเขาฉลองกันปีละ 3-4 หนนะครับแต่เราจะฉลองกัน บ่อยๆสัปดาห์หนึ่งหลายครั้งในนิเวศของพระเจ้าเพื่อจะมาอธิษฐานด้วยกัน4ประการครับนิเวศของพระเจ้าหรือเยรูซาเล็มเป็นที่ที่พระเจ้าประทับอยู่ด้วยเป็นที่ที่ร่วมนมัสการพระเจ้าร่วมกันเป็นที่ที่มีความยุติธรรมเกิดขึ้นและเป็นที่ที่เต็มไปด้วยสันติภาพของพระเจ้าอธิษฐานด้วยกันครับโอ้พระองค์เจ้าข้า ข้าหลายปรารถนาอย่างยิ่งจะให้เยรูซาเล็มอย่าให้คริสตจักรของพระเจ้าให้นิเวศของพระเจ้านั้นเป็นที่ที่พระเจ้าประทับอยู่ด้วยให้ความรักความผูกพันที่เกิดขึ้นภายในนั้นนำมาซึ่งการนมัสการพระเจ้าร่วมกันและเต็มไปด้วยความรักความสามัคคีความยุติธรรมภายในมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เป็นแหล่งแห่งการทูลขอพระพรจากพระองค์ขออวยพรเหนือคริสตจักรของพระเจ้าที่ทุกๆครั้งทุกๆสัปดาห์เวลาที่เราประชุมร่วมกันจะกลายเป็นที่เช่นนั้นจริงๆอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเชิญพรครับ